ล้างทำความสะอาดจุกหลอกและวางไปในเครื่องแบบนี้ได้เลย ปิดฝากดปุ่มค้างไว้ สามถึงห้า วินาที จนไฟสีแดงกระพริบแบบนี้นะคะ กดซ้ำอีกหนึ่งครั้ง เครื่องจะทำงานฆ่าเชื้อเป็นเวลา สาม นาที พอเครื่องทำงานครบ สาม นาทีก็จะดับเองอัตโนมัติค่ะ สำหรับการฆ่าเชื้อขวดนมก็สามารถทำได้ค่ะ เปิดฝาจากด้านล่างตรงนี้นะคะ นำวางบนขวดนมแบบนี้ได้เลยค่ะ ฆ่าเชื้อโดยการใช้หลอดไฟ ยู วี ซี สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม นาที เครื่องจะออกแบบมาให้เป็นสีเขียวทึบแสง ช่วยป้องกันรังสี ยู วี ซี ไม่ให้ทะลุผ่าน และก็ไม่เป็นอันตรายต่อดวงตาและผิวหนังค่ะ ตัวเครื่องใช้เป็นถ่าน สาม เอ จำนวน สอง ก้อนนะคะ หลอดไฟ ยู วี ทนทาน มีอายุการใช้งานประมาณ สองพัน ชั่วโมงค่ะ BBLUV เครื่อง ยู วี แบบพกพา เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับฆ่าเชื้อจุกหลอก ขวดนม ของใช้เด็กและของชิ้นเล็กๆค่ะ
มาทดลองสินค้าตัวจริงได้ที่พุงกลมเมืองทองธานีนะคะ